ใส่ทุกๆสี่เดือนนะครับ สี่ถึงหก เดือนใส่ทีหนึ่ง
ก็คือ
นะครับ
ชนิดน้ำก็คือฉีดทุกสิบห้าวัน
ครับ ฉีดทุกๆสิบห้าวัน
อ่า
ครับแล้วก็เม็ดก็ประมาณสี่เดือนใส่ทีหนึ่ง
ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ด สี่เดือนหนึ่งครั้ง
ครับ
ครับผมประมาณนี้ครับ
อ๋อ
สี่ถึงหก เดือนครับ
ถ้าเทียบปริมาณต้นทุนกับเมื่อก่อนนะคะเฮียมันเป็นยังไงบ้างคะกับการที่เรามาใช้เป็นเอ่อผลิตภัณฑ์สารสกัดจากธรรมชาติแบบนี้ค่ะ
เออผมว่าใช้แล้ว แม้ว่าจะลงทุนมากขึ้นแต่ว่าผลที่ได้กลับมาเราคุ้มค่ากว่าเยอะฮะ
ก็เพิ่มขึ้น
ขึ้นเพิ่งเป็นเป็นเท่าตัวเลยครับใช่ครับคือกลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้สมัยก่อนทำสวนยางคือทิ้งเลย
เพิ่มขึ้นทวีคูณใช่ไหมคะอืม
ครับ
ทิ้ง
ให้ให้สวรรค์ดูแล
ถูกครับ ครับ
หรือให้เทวดาดูแลใส่ปีละครั้ง
ให้ให้ ให้พระบุรุษรดน้ำให้
แต่นี้ไม่ได้ครับเพราะว่าแพงขึ้นยางแพงขึ้นเลยขึ้นก็ควรจะดูแลนิดนึงพอดูแลแล้วผลผลกลับมามันดีขึ้นเยอะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องทำอย่างนี้ดีกว่าผมว่า
อืม
วิธีนี้ดีสุดแล้วฮะในการ
ครับ
ดูแลคือว่าต้องใส่ปุ๋ยต้องอะไรที่เลือกปุ๋ยที่ดีใส่
ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ต้นทุนในการแก้ปัญหาหน้ายางไตนึ่งหนึ่งต้นนะครับที่คุยกันไม่เกินร้อยบาท
อืมใช่ครับ
อืม
ครับกับโค่นทิ้งไปเลยครับกับลงทุนแค่ร้อยบาท
อืม
นะฮะและใช้เวลาประมาณหกสิบกว่าวันนะครับแก้ปัญหากลับคืนมาได้ถูกมากครับ
อืม ถูกมากใช่ไหมคะแล้วถ้าสมมติว่าถามเผื่อกรณีที่เอ่อเกษตรกรท่านที่มีต้นยางที่ปลูกมานานแล้วอันนี้เขาเขาไม่ได้ตายนึ่งค่ะแต่เขาปลูกมานานแล้ว
ครับ
อืม
แต่ว่าไม่มีน้ำยางแล้วถ้าเขาใช้ผลิตภัณฑ์
ครับ
ซี โอ เอส เนี่ยจะทำให้เขามีน้ำยางขึ้นมาไหมคะถ้าเขากลับมาบำรุงต้นใหม่
ครับ
โดยที่เขาไม่ต้องตัดทิ้งอะค่ะ
ครับก็ไม่เกินหกสิบวัน
ไม่เกิน
ไม่เกินหก
นะ
หกสิบวัน
สิบวันเหมือนกัน
ครับ
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ถ้าปัญหายิ่งน้อยเราฟื้นฟูได้เร็ว
อืม
อืม
อาจจะประมาณเอ่อสี่เอ่อสามสิบวันถึงสี่สิบวันแค่นั้นเอง
ครับ
นะอย่างที่ทางใต้ที่เราไปแก้ปัญหามาครับ
อืมค่ะ ถึงแม้ว่าต้นยางนั้นจะปลูกมานานกี่สิบปีก็ตาม
ถูกครับ
ครับครับ
อืมแสดงว่าตัวนี้มันคือธาตุอาหารหลักของพืชใช่ไหมคะ
มันเป็นทั้งวัคซีนตัวนี้เหมือน
ค่ะ
อ่า
วัคซีน
ค่ะ
นะครับและตัวนี้เป็นเหมือนเหมือนธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริม
ปัญหา
อืม
ที่ช่วยทำให้ต้นต้นยางเรากลับมาสมบูรณ์หรือแข็งแรงมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้ถามเผื่อท่านผู้ชมทุกท่านนะคะว่าเอาล่ะ ดูรายการนี้ละอ่ะส้มโอปลูกได้ส้มโอใส่ได้
ครับ
ลำไยใส่ได้สวนยางใส่ได้แล้วพืชอื่นล่ะคะ
ครับ ครับ
เขาเขามีสิทธิ์ที่จะใช้กันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับไม่ว่าจะเป็น พืชไร่นะครับอย่างเช่นข้าวหรือแม้กระทั่งปาล์มนะครับที่ไม่ออกลูกเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับที่ปลูกไปปลูกมามีแต่ตัวผู้
ค่ะ
นะครับเราก็ใช้เวลาแก้ปัญหาไม่เกินสามสิบวันถึงหกสิบวันในการที่จะกลับมาสร้างทลายใหม่นะครับแล้วก็กลับมาสามารถตัดได้นะครับรวมถึงอ้อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มันสำปะหลังนะครับแล้วก็ที่เป็นพืชสวนก็จะเป็นไม่ว่าส้ม
อ่า
เงาะ